สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ จากกรณีนายสมคิด มีครองแบ่งหรือยุ่ง อายุ ยี่สิบเก้า ปี เดินทางจากพื้นที่ ตำบลสวนกล้วย อำเภอบ้างโป่ง ราชบุรี ไปพบหมอปลาที่จังหวัดเพชรบุรี เพื่อขอให้มาช่วยเหลือ นางจำรัด เอิกเชื้อ ผู้เป็นแม่ ซึ่งเป็นร่างทรง ด้านความรัก หมอดูใบไม้ โดยขณะนี้มีอาการอาละวาด ทำลายข้าวของจะพังบ้าง ทำร้ายคนในบ้าน ซ้ำใช้มีด ไล่ฟันญาติพี่น้อง แก้ผ้าเดินทั่วไปตามถนน ไม่กินข้าวครึ่งเดือน ไม่ยอมหลับ ไม่ยอมนอนนั้น ล่าสุด วันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทีมข่าวเดินทางมาที่บ้านหลังดังกล่าว อยู่บริเวณทางสามแพร่ง หันหน้าออกถนน ลักษณะเป็นบ้านปูนชั้นเดียว มีกระจกแปดเหลี่ยม แปะอยู่เหนือประตูบ้านสองอัน ที่ข้างบ้านมีศาลพระภูมิตายายพังเสียหาย หลังถูกกิ่งต้นมะม่วง ที่ขึ้นอยู่ข้างกัน ดันจนล้ม นายสมคิด มีครองแบ่ง อายุ ยี่สิบเก้า ปี ลูกชายเจ้าของบ้าน พาทีมข่าวดูจุดโต๊ะบูชา มีพานที่แม่ไปรับของมา มีสายสิญจน์ ดอกไม้แห้ง ธูป พระเครื่องเก่า ธูปบายสี อีกทั้งมีทั้งมีดทำครัว มีดดายา จอบ เสียม ค้อนปอน เกือบ ยี่สิบ ชิ้น ส่วนใหญ่เป็นมีดและค้อน เพราะหากไม่เก็บไว้ แม่จะนำมาทำลายบ้าน ทุบประตูจนพัง นายสมคิดเล่าว่า แม่ตัวเองเป็นร่างทรงและหมอดูใบไม้ ด้านความรัก ทำให้คนรักกัน ใครมีปัญหาเรื่องความรัก ก็สามารถทำให้ดีขึ้นได้ แม่สามารถแก้ไขได้หมด ตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ ก่อนที่ตนจะเกิด ทุกอย่างดูปกติ และระยะหลังปี สองพันห ห้าร้อยหกสิบสาม แม่ตนไม่มีเวลาดูแล เริ่มปล่อยไม่ดูแลของไม่ไหว้ ไม่ทำความสะอาดโต๊ะบูชา ไม่ไหว้กุมาร คล้ายดูแลไม่ได้ ไม่มีเวลาให้ ส่วนตนก็ดูแลไม่เป็น ไม่รู้จะทำอย่างไร อาจทำให้ครูที่แม่ขึ้นมารับผ่าน มาโกรธก็เป็นไปได้ กระทั่งปลายเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ช่วงวันพระ วันโกนสุดท้าย ก่อนปีใหม่ไม่กี่วัน แม่ตนมีอาการแปลกไป ใช้น้ำฉีดล้างทั่วบ้าน ทำปลั๊กไฟช็อตหมด บอกตนว่าจะล้างบ้านรับปีใหม่ จากนั้นแม่ก็ยังผิดเพี้ยนไปอีก เดินแก้ผ้ากลางคืนไปเล่นน้ำ เล่นขี้ดินหน้าบ้าน ย้ายตัวเองออกมานอนกระต๊อบหน้าบ้าน บางทีก็จะเผาบ้าน จากนั้นตนจึงต้องไปปรึกษาร่างทรง ให้ดูว่าแม่เป็นอะไร ทั้งที่แม่ตนก็เป็นร่างทรง โดยส่วนใหญ่ทักเหมือนกันหมดว่า แม่ตนโดนผีเข้า ของเข้าตัว ตนก็พยายามแก้ จุดธูปนำผลไม้ มาไว้ทำทุกอย่าง แต่ก็ไม่เป็นผล เพราะแม่มีพฤติกรรมไม่กินไม่นอน กินน้ำไม่ได้ มาได้หนึ่งเดือนแล้ว ตนเป็นห่วงมาก ส่วนตัวตอนนี้ตนเชื่อว่า แม่ผีเข้า อยากให้แม่หาย เพราะตนทำอะไรไม่ได้เลย ไม่รู้ว่ากุมารหรือผีตนไหนเข้า แปลกตรงที่แม่ไม่กินข้าว ไม่กินน้ำ ไม่นอนมาหนึ่งเดือน แต่ก็อยู่มาได้ ส่วนที่ต้องเก็บมีดค้อน ของมีคมไว้ไกลมือแม่ เพราะจะเอามาทำร้ายตน ล็อกห้องไว้ เมื่อเช้าก็เอาหินมาขว้างใส่ตน และเอาไม้ไผ่มาพุ่งใส่ตน แต่ตนหลบทัน นอกจากนี้แม่มีอาการเครียด เนื่องจากที่ดินที่ไปจำนองไว้ หลุด และถูกขายทอดตลาดในราคา ห้าแสน บาท เจ้าของที่จะมายึด และขอเงินก้อนทำให้ตน ต้องไปขอร้องทั้งที่ไม่รู้เรื่องราวมาก่อน ตอนนี้ไม่พร้อมย้ายออก ครอบครัวลำบากมาก ระหว่างนั้นนางจำรัดเข้ามาพูดคุยกับทีมข่าว บอกว่าไม่มีใครมาทำร้าย แต่เมื่อวานซืน ใครเข้าตัวเองไม่รู้ ไปดูแขนขาหักหมด โดยน้ำเสียงเล็กและแหบ คล้ายเสียงเด็ก จากนั้นเมื่อคุยกันอยู่ครู่หนึ่ง นางจำรัดหันไปเห็นช่างภาพ จึงได้เกิดอาการโมโห เดินหนีพร้อมกับโวยวายว่าไม่ให้ถ่าย บอกว่าต้องหาใบอนุญาตมาให้ช่างภาพออกไปเลย พร้อมก้มลงหยิบก้อนหินจะปาใส่ช่างภาพ นางจำรัดยืนยันว่าไม่มีใครตามทำร้าย ไม่ได้เข้าทรงไม่ได้ทำอะไร ตอนนี้อยู่ธรรมดา แค่ไม่ค่อยสบาย ไม่เกี่ยวกับวิญญาณที่เป็นแบบนี้ เพราะลูกชายทำผิดผีมอญ ทำให้สิ่งที่เลี้ยงดูแลไว้โกรธ ตนเองควบคุมตัวเองไม่ได้ บางวันแก้ผ้าเล่น เดินไปทั่ว ทำลายข้าวของแบบไม่รู้ตัว และผีมอญ หากใครทำให้โกรธจะกลายเป็นผีร้าย ย้อนกลับมาทำลายคนดูแล ส่วนวิธีแก้นั้น ต้องรำผีมอญถวาย เมื่อทีมข่าวอมรินทร์ถามว่า ได้เลี้ยงอะไรไว้บ้างไหม นางจำรัดได้คว้าแขนนักข่าวเดินเข้าไปในบ้าน เป็นจุดที่ตั้งของบูชา ตอนที่นั่งทรง ด้านในเป็นโต๊ะหนึ่ง สูงเกือบหนึ่งเมตร บนโต๊ะมีแต่กุมารและไอ้ไข่ ซึ่งได้มานานแล้ว บูชามานาน พร้อมกับชี้ไปที่ตัวกุมาร และบอกว่า นี่ไงกุมาร ที่พูดนี้ไม่ใช่ตน เป็นเสียงกุมาร พูดได้ครั้งเดียว จากนั้นเมื่อหมอปลาเดินทางมาถึง นางจำรัดก็ได้ตะโกนร้องว่า เพื่อนมาแล้ว เพื่อนมาแล้ว หมอปลาเป็นเพื่อนกัน พร้อมถามหมอปลาว่าจำตนได้ไหม ตนเคยไปหาหมอปลาที่บ้าน จังหวัดเพชรบุรี หมอปลาได้พยายามสอบถาม นางจำรัดบอกว่าตนเพิ่งกลับมาจากเมืองนอก ไม่ได้กินข้าวมาจะเข้าเดือนที่ห้า เมื่อสองวันก่อน ตนแขนหัก ขณะนี้ตนกำลังจะโดนยึดที่ดิน จากนั้นนางจำรัดก็ได้อาสา พาหมอปลาเดินชมบ้าน หมอปลาบอกว่าอาการของนางจำรัดไม่ได้ผีเข้า แต่เกิดจากความเครียด ส่วนทางสามแพร่งหน้าบ้านก็ไม่เกี่ยวข้องกับอาการของนางจำรัด และแนะนำลูกของนางจำรัดให้พาแม่ไปพบแพทย์ ทั้งนี้นางจำรัดยังตะโกนพูดถึงหมอปลาที่ไปสนิทกับลุงพลในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ด้วย นายสมคิดบอกว่าบ้านที่ตนและแม่อาศัยอยู่ตั้งอยู่บนที่ดินของน้าชาย แต่ตนไม่เคยทราบมาก่อนว่าแม่นำโฉนดที่ดินไปจำนอง ซึ่งตนไม่ทราบเลยว่าแม่นำโฉนดที่ดินไปจำนองด้วยเหตุผลอะไร และนำไปจำนองเมื่อไหร่ ตนเพิ่งทราบเมื่อสองวันก่อน เนื่องจากผู้จัดการจำนองนั้นเดินทางมาหาตน บอกกับตนว่าต้องการจะขายที่ดิน หากตนอยากได้ที่ดินคืน ก็ให้ตนนำเงินมาถอนที่ดินคืน ในวงเงิน ห้าแสนบาท แต่ขณะนี้ตนไม่มีเงิน เนื่องจากตนตกงาน อาจจะต้องเจรจากับผู้ให้จำนองอีกครั้งว่าจะผ่อนผันอย่างไรได้บ้าง ตอนนี้ตนขอให้แม่หายป่วยก่อน ขณะนี้ตนสบายใจขึ้น ที่หมอปลาเดินทางมาไขข้อสงสัยอาการของแม่ตน โล่งใจที่ไม่มีอาถรรพ์ใดๆเข้ามาเกี่ยวข้อง